โอเคมันจะเข้ามาให้ได้ มันจะเข้ามาให้ได้ มันจะเข้ามาให้ได้ อันนี้สิโอเคได้แล้ว โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซันเดย์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Among Us กันนะครับ โอเคมีใครมีสแกนไหม ใครมีสแกนไหม ไม่มีนะโอเค โอเคครั้งนี้นะครับผมผมจะเล่นแบบ ไม่ฆ่านะครับ ฆ่าแค่คิวสองคิวพอนะครับ จะเล่นดีว่าจะเล่นดีบอกกินคนก็มาดิ เลี้ยงเพชรดีกว่าเอ้ยทำเสร็จแล้วเว้ย เอาไปก่อนเอา เจอศพสีเขียวครับผม นึกว่าไง สีส้มเป็นคนเจอศพ เขาอ้าวเขาบอกสีขาวและสีม่วงคนทำ สีม่วงก็บอกไม่ฉันไม่ได้ทำครับผม ครับผม อะไรเนี่ย อยู่ชั้นเลย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เออด้วยแหละ โอเค ไม่มีใครออกครับผม สีฟ้าโหวตผม นั่งใส่นะสีฟ้า โอเคมาทำ quest ดีกว่าทำ quest เสร็จแล้ว สีดำรอกดเหรอ สีดำมันต้องกดแน่ๆเลย ทำไงดีวะ อ้าวสีส้มกด ดูว่าเป็นไง งั้นดูว่า สีขาว เขาบอกสีขาวผม เออ ฉันไม่ได้ทำนะแล้วว่าสีขาว อ้าวโหวตสีขาวครับผมตรงนี้ ผมน่าก็เหนื่อยเลย อ่าบ๊ายบายครับสีขาว เฮ้ยอะไรวะ ใครมาตอบมา สีขาวมันจะเป็น impostor ผมนี่แหละขึ้น impostor เห็นชื่อสีแดงฉันไหม เจ้างู โอเคเราทำ quest เสร็จแล้วเพื่อนเอา สีดำกด โหวตผมแน่เลยทำ quest เร็วเกิน อ่าไม่ได้โหวตผมครับเขาบอกว่าสีส้มเป็นคนทำ สีส้มจะว่าสีส้ม ไม่ช้านะครับผมสีส้ม โอเค งั้นเราโหวตสีส้มมาดีกว่าโหวตสีส้มไป ปั๊บ บายบายสีส้ม เอาสีแดงโหวตสีม่วง งานยากแล้วทุกคน มันกดสมูอ่ะมันกดสมูเลยไฟแล้วกัน ก็ไม่ใช่ไฟ อะไรวะ ลืมกดไม่ได้ กดเลกเตอร์นะ ชนะครับผม ผมก็บอกแล้วว่าผมประเทศกันนะเออ โอเค แต่รอเวลาเล่นเกมครับผม ผมขอเปิดเพลงแป๊บนึงนะ โอเคเปิดเพลงแล้ว สีเขียวไม่ใช่ฆาตกร ฆาตกรเป็นแบบ อืมเป็นอะไรฆาตกร โอเค มามาวิ่งวิ่งเลย วิ่งมันกด ใช่ ผมว่าใช่ โอ้โหกด report เลย ว่าแล้ว ผมกดทีเลย อ๋อ มีหลักฐานไหมล่ะโทษผม โทษผมว่าเป็นหลักฐานไหม ยังผู้โดนโหวตครับผม เดี๋ยวผมไม่ใช่ฆาตกร
ไม่เป็นกล้องหรือเปล่า
โอ้แน่ ก็ผมแน่
เดี๋ยวพี่
ตายแน่ตายแน่ตายหมดแน่พวกแก ตายหมดแน่ตายหมดแน่ตายหมดแน่ มันฆ่าไม่ได้ มันฆ่าไม่ได้ เอ้ยอย่างนี้ดิเออโอเคอ่ะ
เสียงพี่เดียวนะ
มันเผลอไปกด report เฉย ว่า จะพิมพ์ชื่อสีม่วง เฮ้ย กดผิด P A I N
อันนี้เราโดน
สีม่วง โอ้โห
โดนใส่โอ้โหเร็ว
ผมตายแน่ ตายแน่ทุกคน
ใช่ใช่ไหม้
โอ ไม่นะ
ใช่ไหมนี่ พี่โดนแล้วจะเล่นเกม
ผมตาย
อันนี้
ผมแพ้อีกแล้
เล่นเกมไหน
ว
ระหว่างเกมนี้เกมนี้เกมนี้
เฮ้ยอย่ากวนพี่อย่ากวนพี่
อ่ะเกมผีก็ได้ ให้ผีหลอก
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรพี่พี่ทำงานอยู่
นี่ทุกข้างหลังเกมนี้
โอเค บ๊ายบายครับผม